พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย สวัสดีจ้า พี่น้องชาวยูทูบ เนี่ย <laughs> ป้าอ่อนได้เห็ดลมดอกบักใหญ่ เบิ่งขนาดฝาแนวอบเห็ดใหญ่ๆ เนี่ย อันเห็ดลมดอกเดียวนี่เคิ่งเลยนะจ๊ะ เห็นบ่ใหญ่ส่ำใด ใหญ่กว่าจานนะคะ ดอกน้อยมันซ้อน <laughs> แล้วก็นี่คือมื้อนี้ ไอ้ฝนมันตกลงแล้วบัดนี้มันก็ไปทำลายเห็ดเนาะค่ะนะ ป้าได้เห็ด เขาเอิ้นหยังอะฮะ เห็ด Butterpilz บ่ เขาเอิ้นหยัง เห็ด Butterpilz เห็ดแฮร์รี่มาร์ช เห็ดแฮร์รี่มาร์ชนะคะ แล้วก็เอาเห็ดหัวลิงมาด้วยสองกอเล็ก ไว้มากินสดๆ ก็อร่อยค่ะ นะคะ แล้วก็นี่เลย ตั้งใจไปเอาเห็ดหูหนู วันนี้ได้ 2 โลอยู่นะคะ เยอะมาก แล้วยังเหลือที่ขอนอีกเยอะกว่าวันนี้ค่ะ เพราะมันยังไม่โตค่ะ มันกำลังดอกเล็กๆ แค่เนี้ย แค่เนี้ย พ่อใหญ่เลยบอกไม่ต้องเก็บ ให้มันโตก่อน ประมาณเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นเหลืองๆ มันไม่ได้ไข่เห็ดมันปูใหญ่นะคะ เนี่ย ไข่มันปูใหญ่ มันร่วงใส่ค่ะ แล้วอีกต่อมาค่ะ เห็ดนางฟ้าค่ะเนี่ย เห็ดนางรมค่ะ เห็ดนางรม อยู่ขอนเดียวกันนะคะ แต่อยู่ปลายๆ ค่ะ <laughs> แต่ว่าเห็ดหูหนูเยอะกว่า แล้วก็มีนี่เลย เอามาทำน้ำชาดื่มค่ะ แก้โรคภัยไข้เจ็บ ล้างพิษ ล้างอะไร เนี่ย ค่ะ แล้วก็นี่เลย ได้ไมตาเกะกอเล็กมาหนึ่งกอ <laughs> ค่ะ แล้วก็ได้หัวน้ำตาลมาสองหัวค่ะ แล้วก็ได้เห็ดนี่ เห็ดไคร เห็ดไครเอ่ย เห็ดนาแล เห็ดหน้าไคร หอมมาก โอเคค่ะ พี่น้องจ๋า วันนี้นะคะ ได้มาแค่นี้ละค่ะ